สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure ของครับ Mister K ก็วันนี้ครับเซิร์ฟเวอร์ได้เปิดแล้วเนาะหลังจากที่ปิดปรับปรุงกันไปถึง เก้า ชั่วโมงนะครับ ปิดกันตั้งแต่ตีสี่นะ เปิดบ่ายหนึ่งนะครับ ก็หลังจากเปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับ มีอะไรอัปเดตมาบ้างเอ่ยครับ เรามาดูกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับก็จะเป็นนะครับแพ็ค แพ็คเลเวล เป็นแพ็คเติมตังค์ที่ดีที่สุดนะครับ เพราะมันจะมีขายแค่ครั้งเดียว แล้วก็รอไปเลย จนกว่าเกมมันจะรีเซ็ต ซึ่งตอนนี้รีเซ็ตแล้ว เป็นแพ็คเลเวลเนาะ ราคามันถูก แล้วก็เพชรที่ได้เนี่ยมันก็ ค่อนข้างจะคุ้ม แต่พอเรากดเข้ามาตรงซื้อเพชรนะครับ มันก็มีตรงนี้เราไม่สามารถซื้อได้ ถามว่าทำไม ตอนนี้พอกดเข้ามานะครับ มันไม่มีแพ็คเลยที่เป็นแพ็คอ่าเลเวลขายเนาะ ทำไงล่ะให้แพ็คเลเวลมันขึ้นมาง่ายๆครับ ให้คุณไปลงด่านอะไรก็ได้สักด่าน แล้วมันจะสุ่มขึ้นมาเอง มาดูกันซิว่าถ้าหากผมลงไปแล้วมันจะเด้งขึ้นมาขายหรือเปล่านะครับ มาดูกัน ก็แพ็คเลเวลเนี่ยราคาต่ำสุดอยู่ที่ สามสิบห้า บาทเนาะได้อ่าสิบเพชรมั้งจำไม่ได้แล้ว คือซื้อครั้งล่าสุดมันก็ โอ้โห กี่ปีแล้ววะเนี่ย <laughs> เพราะแพ็คเลเวลเนี่ยมันไม่เคยรีเซ็ตนะ นี่คือเป็นการรีเซ็ตแพ็คเลเวลครั้งแรกนะครับ ถ้าหากคุณเป็นสายเติม เติมมากเติมน้อยก็ตามแพ็คเลเวลเนี่ยคือของดีนะ ที่คุณควรค่ากับการเปย์มากๆอะมันคุ้ม ราคามันก็ไม่ได้แพงด้วยนะ มาดูกันซิพอผมผ่านด่านนี้ปุ๊บแพ็คเลเวลจะเด้งขึ้นมาขายหรือเปล่านะครับ ก็อืมก็มันเป็นการเตรียมพร้อมแหละเพราะเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยสิ้นเดือนนี้ประมาณวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นะครับ จะมีข่าวสารของตัวละครฉลองของ Super Global ออกมานะ ซึ่งก็เตรียมตัวเลย โดนแน่ๆ <laughs> แล้วก็เอ่อเขาประกาศออกมาแล้วว่าเดี๋ยวฉลองของ Global เนี่ยจะยาวไปเลย จนถึงช่วงของสิ้นเดือนของเมษา หรือก็คือจะเป็นช่วงที่ปันอ่าตรงแล้วก็บรรจบกับช่วงของฉลองใหญ่ของเซิร์ฟเวอร์ Japan พอดีเนาะ คือพูดง่ายๆก็คือว่าฉลองของ Global เนี่ยตั้งแต่สิ้นเดือนของกพเนี่ยยาวไปจนเดือนของ สิ้นเดือนเมษายนเนี่ยยาวไปเลย พอจบไปปุ๊บก็ต่อเนื่องด้วยฉลองใหญ่ของเซิร์ฟเวอร์ Japan ครบรอบ สิบ ปีเนาะก็เป็นเกมที่ทุกวันคือวันฉลองของจริง <laughs> ฉลองยาวไปเลยกุมภายันพอคอเออ สนุกสนุกนะแน่ <laughs> แต่ก็ดีอย่างก็คือว่ามันจะมีตัวละครพิเศษมา แล้วก็จะมีการแจกพงแจกเพชรอีเวนต์มากมายนะครับ มาดูกันพอผ่านด่านปุ๊บ มีแพ็คเวลเด้งขึ้นมาหรือเปล่า เพราะจากข้อมูลก็คือว่าพอผ่านด่านอะไรก็ได้ พอผ่านปุ๊บแพ็คเลเวลก็จะเด้งขึ้นมาให้เรานะครับ ขึ้นมาไหม ขึ้นไหม อ่ะ นี่ไง มาแล้วครับแพ็คเลเวลครับเด้งขึ้นมาแล้ว มาดูซิว่ามีการครบทุกแพ็คหรือเปล่านะครับ นี่เลยเห็นไหมมาแล้วแพ็คเลเวลเนาะอ่ามันจะมีเวลาอยู่ที่เจ็ดอ่ะสี่สิบเจ็ดชั่วโมงนะครับ พอเวลาหมดถามว่าจะหายไปเลยไหมไม่ ถ้าหากเวลาของแพ็คเลเวลหมดไปก็จะหายไปสักแป๊บหนึ่งถ้าหากคุณลงเล่นใหม่ก็จะสุ่มออกมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งการสุ่มออกมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะใช้ดวงแหละ ใช้ดวงแล้วถ้าหากคุณโชคดีก็จะสุ่มออกง่ายถ้าหากโชคร้ายก็เล่นไปเลยเดือนสองเดือนกว่าจะสุ่มออกสักทีเนาะคือว่ายังไงมันก็ไม่หายไปเลยมีโอกาสสุ่มออกมาตลอดเนาะจนกว่าคุณที่ว่าจะซื้อไปแล้ว สมมุติคุณซื้อไปแล้วแพ็คสามสิบห้าบาทเนี่ยซื้อไปแล้วปุ๊บมันก็จะไม่สุ่มออกมาแล้วเนาะคือจะสุ่มออกมาเฉพาะแพ็คที่ยังไม่ซื้อไปนะครับก็มีราคาสามห้าร้อยสี่เก้าสองเก้าเก้าเอ้ย มันราคาถูกลงป่าวะ รู้สึกว่าครั้งก่อนผมซื้อแพ็คนี้มันตั้งสามร้อยเท่าไหร่วะสี่สิบสี่สิบเก้ามั้ง ราคาค่าเงินมันถูกลงมั้ง แล้วก็ไอแพ็คเอ่อแปดสองเก้าแพงสุดก็อยู่ที่ สองพัน นะครับก็ประมาณนี้เลยแพ็คเลเวลนะครับก็แนะนำสายเปย์ เปย์มากเปย์น้อยแพ็คเวลโคตรคุ้มมากๆครับ ต่อไปก็จะเป็นเดี๋ยวผมไปหลังไมค์แล้วกันตอนนี้ยังไม่สะดวกนะครับเดี๋ยว จะเปย์หมดเลยสามสิบห้าบาทเนี่ย <laughs> มาต่อไปคือจะเป็นอ่า quest นะครับเป็น quest ของชอปเปอร์ของค่าหัวแหละก็ไม่มีอะไรมากคือเขาทำการเพิ่มจำกัดของค่าหัวของ quest เพิ่มขึ้นมา ตอนนี้ค่าหัวสูงสุดที่ถ้าหากคุณทำได้จะได้เพชรก็คืออยู่ที่ห้าร้อยล้านกว่าๆนะก็ ถ้าหากคุณค่าหัวถึงก็ได้เพชรมาห้าเม็ดสิบเม็ดตามลำดับขั้นนะครับ quest ค่าหัวเนาะ แล้วก็อันเนี้ยอันนี้เป็นการ buff อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นครั้งที่สองมั้งที่มีการ buff ของตัวละครเพิ่มขึ้นมา รอบนี้เป็นการ buff เปลี่ยนแปลง skill ของตัวละครในโหมด PvP ซึ่งเป็นหกดาวจากกาชา PvP นะครับ ก็อย่างเช่นเป็นเจ้า อาร์ เอ็น แอล จะมีการเพิ่ม damage เพิ่มขึ้นนะครับจากเดิมอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เท่าเพิ่ม damage ไม่ตายเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งจุดหก เท่าคือแรงขึ้นมากเลยนะ แล้วก็ติดตัว อาจากเดิมจะมีแค่การถึกขึ้นต่อสีฟ้า สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีเพิ่มเป็นถึกขึ้นต่อสีเอ้ยสีม่วง สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีการเพิ่มขึ้นเป็นโจมตีสีม่วงแรงขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคือว่าทั้งถึกทั้งตีแรงต่อสีม่วงขึ้นนะครับ แล้วก็ที่ว้าวมากๆก็คือค่า cost ค่า cost ของตัวละครในโหมดของ PvP จากเดิมอยู่ที่ ห้าสิบห้า เหลือแค่ ยี่ สิบ อันนี้แม่งโคตรว้าวเลยนะ เพราะการจัดทีมของในโหมด PvP เนี่ยค่า cost มันจำกัดอยู่ที่สามร้อย คือยังไงก็ตามคุณจัดทีมยังไงก็ตามครับโอ้โหคนตีผมมาตั้งเจ็ดรอบเลยเหรอ มันตีอะไรกันมาวะเนี่ย คืออ่าจัดทีมยังไงก็ตามนะครับค่า cost มันจะตันอยู่ที่สามร้อยทุกครั้งนะค่า cost เนี่ยมันจะไม่เพิ่มมากขึ้นซึ่งการที่ว่าตัวละครของในโหมด PvP หกดาวเนี่ยมันลดค่า cost ลงมาทำให้เราจัดทีมได้เยอะมากขึ้นนะครับเยอะมากขึ้นนะเพราะปกตินั้นค่า cost ของหกดาวปกตินั้นจะอยู่ที่ห้าสิบห้าแต่เกมลดมาเหลือที่ยี่สิบมันลดลงมาเยอะนะทำให้เราจัดทีมได้แบบหลากหลายมากขึ้น แล้วก็ใส่ตัวได้มากยิ่งขึ้นนะครับถือว่าอันนี้เป็นการปรับปรุงอัปเดตตัวละครที่แจ่มมากๆเลยนะ เอเนเหลือยี่สิบส่วนไอ้เจ้าคุมะเหลือยี่สิบแปดเนาะ แล้วก็ตีสีเขียวแรงขึ้นด้วยคุมะ อ่าต่อไปเปอูรุนะครับก็จะมีการตีสีเหลืองแรงขึ้น คืออันนี้ผมชอบนะจากเดิมเนี่ยตัวละครปกติเนี่ยจะมีแค่ว่า ถึกต่อสีเขียวถึกต่อสีเหลืองเพิ่มขึ้น แต่จากนี้ไปจะมีการทำให้ตีสีนั้นแรงขึ้นถึกต่อสีนั้นมากขึ้นอะไรอย่างนี้ถือว่าก็แจ่มมากขึ้นแล้วก็ค่า cost เหลือยี่สิบสมูทตี้เหมือนกันก็จะตีสีแดงแรงขึ้นค่า cost เหลือยี่สิบปูกราฟตีสีฟ้าแรงขึ้น cost เหลือยี่สิบ โอโรจิตีสีแดงแรงขึ้น cost เหลือยี่สิบเพจวันอ่าเพจวันนั้น มีการปรับหลายอย่างอย่างแรกก็คือจะอ่าศัตรู ตอนแรกจะทำ damage แค่สองตัวเพิ่มขึ้นกลายเป็นสามตัวนะครับก็มี damage ที่กว้างขึ้นจากสองเป็นสามตัว แล้วก็ตีสีเขียวได้แรงขึ้นค่า cost เหลือยี่สิบนะครับ อาภูตีสี อาเหลืองแรงขึ้น cost เหลือยี่สิบ แล้วก็อีวานครอฟนะครับ damage จากเดิมอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เท่า แรงขึ้นไปอีกถึง สองจุดห้า เท่า buff damage เพิ่มขึ้นตั้งหนึ่งเท่าเนี่ย แล้วก็อาตีสีแดงแรงขึ้น cost เหลือยี่สิบ น้องกระปะ กระปะเนี่ยเพิ่งมานะแต่ก็ได้รับการปรับปรุงแล้วเพราะเห็นว่าเขาใช้งานกันน้อยมั้งลุงก็เลยปรับปรุง buff ให้นะครับ ค่า cost ของกระปะก็เหลือยี่สิบเหมือนกันแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงของไม้ตายก็คือ เอ่อไม้ตายของกระปะมีการเพิ่มเลยฮะ มันเป็นการเพิ่ม damage อีกชั้นหนึ่งนะ damage ชั้นแรก เอ่อกัปปะจากเดิมไม่มี damage จากเดิมกัปปะจะมีแค่การ buff แล้วก็ debuff ให้กับทีมของสายดาบ แต่พออัปเดตมาปุ๊บกัปปะจะมีการทั้งทำ damage แล้วก็ debuff แล้วก็ buff ให้ด้วย จะมีการเพิ่มของ damage ใส่หนึ่งตัวที่มีเลือดสูงสุดอยู่ที่สามเท่าเนาะโอเคดีขึ้นแหละ มี damage เพิ่มขึ้นมาแล้วดูน่าเล่นขึ้นนะครับ แล้วก็ตีสีม่วงแรงขึ้นนะครับ อ่าแล้วก็เป็นสองดินจาเนาะตีสีเขียวแรงขึ้นคอเหลือยี่สิบนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นเจ้าอุตะหกดาวบวกสีม่วงนะครับ นี่คือหกดาวบวก ซึ่งเป็นหกดาวบวก limited นะ ไม่ใช่ PVP นะครับ อุตะเออจะเรียกว่า buff เหรอ ไม่ใช่อ่ะมันคือการ nerf ซะมากกว่านะ อุตะจากเดิมก็เออโดนหนึ่งเอ๊ะ buff สิ โดนหนึ่งครั้งเพิ่มขึ้นเป็นสองครั้งนะครับ ก็ในโหมดของ จี พี นะ อุตะ buff อ่าไม่ตายของโหมดของ จี พี นะครับ ประมาณนี้ส่วนคิสรุนะครับทำไมไม่ buff เกมลุงบันบอกว่าคิสรุเกลียดขี้หน้ามันแล้วเอาไว้ buff ครั้งหน้าแล้วกันนะ <laughs> ทำไมลุงทำกับคิสรุผมอย่างนี้ คิสรุของหมวด PVP ครับ ถูกใน buff ในเดือนต่อๆไปครับ เดือนนี้ยังไม่โดน buff ทำไมลุงทำกับคิสรุอย่างนี้ ทำไมลุงเกลียดคิสรุหรือยังไง ก็ถือว่าเป็นการอัปเดตที่ดีนะเน้นย้ำเลยดีมากๆทำให้เราหยิบพวกเนี้ยมาใช้ได้มากขึ้นไง เพราะค่า cost มันน้อยลงเนาะอุ๊ยแจ่มว่ะ อย่างนี้รู้สึกว่าอ่าทำให้เนี่ยอยากเปิดกาชาของ PVP มากขึ้นเลยนะ เพราะได้มาเนี่ยมันจัดทีมใส่ไปด้วยได้โคตรๆเลยไอ้ขอ ขอจัดโชว์สักหน่อยดิ คือปกติผมมีเพจวันไง และเพจวันเนี่ยค่า cost มันอยู่ที่ห้าสิบห้าแล้วมันเต็มไง ผมก็เลยไม่ได้ใส่มา แต่ตอนนี้ทีมแดงผมเนี่ย ผมใส่เพจวันได้ มันก็จะดูดีขึ้นใช่ไหมอ่าขอดูก่อนซิเพจวันสีแดง เพจวัน เพจวันนี่ไง เห็นไหมโอ้โห แม่งทีมดูคือแบบดู power ขึ้นอะจากเดิมที่ว่ามันใส่ไม่ได้ ตอนนี้คือผมสามารถใส่เพจวันเข้าไปแทนห้าดาวของ PVP ได้อะคือห้าดาวของ PVP เนี่ย cost อยู่ยี่สิบ หกดาวก็อยู่ยี่สิบ คือค่า cost มันเท่ากัน เพราะงั้นถ้าหากมีหกดาวก็ใส่หกดาวไปเถอะ มันดูดีกว่านะ โอ้โห ถือว่าอัปเดตครั้งนี้ทำให้โหมดของ PVP เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงทีม แล้วก็การจัดทีมที่เปลี่ยนไปมากขึ้น ผมชมเลยลุง อัปเดตครั้งนี้จะมากของโหมด PVP นะ อ่า ต่อไปก็คือเป็นนิดหน่อยก็คือจะเป็นอ่าเจ้าภาพเคลื่อนไหวของเจ้าซาโบ แล้วก็โมโมห้าดาวของ อาร์ Treasure Map อัปเดตเข้ามานะครับ ห้าดาวที่มีการอาภาพเคลื่อนไหวเนี่ยก็จะมีแค่โซโล ตอนนี้อัปเดตใหม่เป็นโมโมด้วยโมโมภาพเคลื่อนไหว ขั้นหนึ่ง และนี่คือขั้นสองครับ ก็ อลังการฮะ เป็นตัวฟรีของ Treasure Map ที่ภาพอลังการงานสร้างแถมกระพริบตาได้ด้วย เออแจ่มฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นไอ้เจ้าซาโบหกดาวบวกนะครับหกดาวธรรมดานะ ซาโบสีฟ้าซาโบเนี่ยอาลูซี่แหละมันชื่อลูซี่นะครับ ลูซี่หกดาวธรรมดาสีแดงหกดาวบวกสีฟ้าก็เป็นร่างนี้ครับ อันนี้ธรรมดาและนี่คือ ขั้นสอง โมโมดีกว่า <laughs> โมโมดูดีกว่านะครับก็ประมาณนี้ครับข่าวสารเนาะเบื้องต้นนะครับแล้วเดี๋ยวก็มีการอ่า น่าจะวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสามมั้งน่าจะมีอ่าข่าวสารของตัวฉลองหลุดออกมาเดี๋ยวผมทำคลิปให้นะครับ ตอนนี้วันนี้ก็มีประมาณนะครับก่อนจบไปขายของกันสักครู่หนึ่งนะ เข้ามาขายของกันสักครู่นะครับก็วันนี้ครับผมจะมาแนะนำครับร้านขาย ไอ ดี ดองเพชรเนาะร้านของซอมบี้ลัสนะครับก็เป็นร้านขาย ไอ ดี ดองเพชรที่ราคาไม่แพงนะครับแถมมีหลายเกมมากๆครับสินค้าเยอะมากๆเลยนะ ก็มีทั้งเกมของ One Piece Bounty Rush นะครับ One Piece Treasure Cruise ก็มีนะ Beat Brave Soul นะครับอ่า Dragon Ball Legends แล้วก็มีเกม Black Clover นะครับส่วนไอ้เจ้าเกมของอา One Piece Treasure Cruise เนี่ยอยู่ด้านล่างครับต้องกดอาคำว่าดูทั้งหมดนะ นี่ครับ One Piece Treasure Cruise ครับก็มีขายเช่นเดียวกันนะครับซึ่งก็จะมี ไอ ดี แบบว่าอ่าวัดดวงราคาสิบบาทด้วยนะครับคือคุณแค่อาจ่ายสิบบาทแล้วก็วัดดวงสุ่ม ไอ ดี ก็มีด้วยเหมือนกันนะเผื่อคุณดวงดีนะครับเห็นไหมสิบบาทมีสิทธิ์นะแต่ก็มีเกลือเหมือนกันนะครับถ้าคุณคิดว่าคุณดวงดีลองดูก็ได้สิบบาทอาจจะได้ ไอ ดี ดองเพชรเยอะๆมานะครับ ราคาก็ไปทั้งสามร้อยอ่าเจ็ดร้อยก็มีเหมือนกันเนาะก็แล้วแต่ว่าคุณจะเลือกครับก็มีขายหลายเกมนะ ร้านของ Zombie Rush นะครับลิงก์ของร้านอยู่ใต้คลิปหรือ search หาใน Google ขึ้นด้วยเหมือนกันครับ Zombie Rush ครับ